จังหวัดชัยภูมิ ชาวบ้านแห่ขอโชคลาภต้นตะเคียนและเศษหม้อดินโบราณอายุกว่า200ปีคึกคัก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณริมถนนคุ้มน้อย บ้านวังกระทะหมู่ที่14 ตำบลวังตะเฆ่ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ ได้มีชาวบ้านจำนวนหนึ่งได้พากันเตรียมเครื่องเซ่นไหว้ เช่น อาหารหวานคาว ผลไม้ น้ำเปล่า ธูปเทียน มาจุดบวงสรวงต้นตะเคียนทอง ซึ่งโดนน้ำกัดเซาะ ซัดฝายของชาวบ้านที่อยู่ริมถนนทางเข้าหมู่บ้าน แตกขาดพังเสียหาย เมื่อช่วงฤดูฝนที่ผ่านมา และถูกดินโคลนไหลทับ และมีชาวบ้านที่ทำไร่ทำนาในละแวกดังกล่าวฝันว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองอยากขึ้นจากดินโคลนที่ไหลทับรู้สึกหนาวและหนัก จากนั้นชาวบ้านก็ได้พากันมาดูที่ลำคลองตรงที่เกิดน้ำเซาะก็พบว่าเป็นดินโคลนที่มีท่อนตะเคียนโผล่ขึ้นมาให้เห็นบางส่วน ทั้งนี้ยังมีชาวบ้านพบเศษหม้อดินโบราณและกำไลโบราณอายุกว่า200ปี อยู่ในจุดที่พบขอนตะเคียนด้วย ซึ่งก่อนที่จะมีการทำพิธีบวงสรวงเคลื่อนย้ายของต้นตะเคียนนี้เมื่อวันที่1พฤศจิกายน ได้มีชาวบ้านรายหนึ่งที่เจ้าแม่ให้โชค3ตัวตรงๆมาแล้ว1งวด โดยในวันนี้ชาวบ้านที่มาร่วมพิธีบวงสรวงและย้ายขอนตะเคียนทองครั้งนี้ต่างพากันนำโทรศัพท์ออกมาเก็บรายละเอียดทั้งทะเบียนรถที่ขอนตะเคียนตัวแม่ 840533 และตัวพ่วง 841307 และขอนตะเคียนที่วางเรียงกันแล้วมองดูคล้าย 6-1 และเลขธูปที่จุดไว้ 063 พร้อมกันนี้ชาวบ้านยังมองเห็นตัวเลข 353 ที่ขึ้นให้เห็นอยู่ที่เศษชิ้นส่วนของหม้อดินโบราณ ซึ่งพบในจุดเดียวกันกับขอนตะเคียนทองในครั้งนี้ โดยชาวบ้านได้นำขอนตะเคียนดังกล่าวใส่รถบรรทุกพ่วงไปเก็บรักษาไว้ที่วัดบ้านวังกะทะ ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านเพื่อให้ชาวบ้านได้สักการะบูชาและยึดเหนี่ยวทางจิตใจต่อไป ได้สอบถามนางทองสุขทวีโชคอายุ 56 ปี อยู่บ้านเลขที่ 519 หมู่ 14 บ้านวังกะทะ ตำบลวังตะเข้ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ ได้เปิดเผยว่าก่อนที่จะได้มีการมาทำพิธีนำต้นตะเคียนทองขึ้นมาในครั้งนี้ คือมีลูกสาวตน ซึ่งได้เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน และได้ฝันว่าเจ้าแม่ตะเคียนมาเข้าฝันว่าอยากขึ้นไปอยู่ที่วัดและอยากไปเกิด จากนั้นก็เห็นแสงไฟลอยไป ตรงจุดที่มีขอนตะเคียนอยู่ เมื่อรู้สึกตัวก็เล่าให้แม่ฟัง จากนั้นแม่ก็ได้นำเรื่องราวไปเล่าให้อบต.และชาวบ้านฟัง จากนั้นจึงพากันมาดูยังจุดที่ฝัน ก็พบว่ามีขอนตะเคียนอยู่ในจุดดังกล่าว พร้อมทั้งยังพบเศษไหหรือหม้อดินโบราณ และกำไลโบราณในจุดดังกล่าวพร้อมกับแจ้งให้ทางอำเภอทราบ จากนั้นก็ได้ปรึกษากันและร่วมกันมาทำพิธีเคลื่อนย้ายไปเก็บไว้ที่วัดในหมู่บ้าน ซึ่งก็มีชาวบ้านต่างมาขอเสี่ยงโชคในการทำพิธีครั้งนี้ด้วย คำหอมชุมชน 02 ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน